ของผมอยู่นี่ยางพันต้นนี่สิเป็นต้นใหญ่ๆนี่น่าได้ประมาณเกือบ200ต้นครับ
สิเป็นต้นใหญ่ๆนี่น่าได้ประมาณเกือบ200ต้นครับ เกือบ200
แล้วพ่อกรีดจังมีเต็มโป๊ะจังไปขาย
มันบ่เต็มจักเทื่อหรอกครับ
บ่มีตัวไหนเต็มเลย
บ่
ครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
นะครับมาถึงแล้วนะครับคุณพ่อแนะนำตัวนะครับซื้อจังไดอยู่บ้านใดครับผม
ผมนายเพชรศักดิ์ทิมาชัย
ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านคำแดงหมู่7ประธานกลุ่มสวนยางคำแดง
ประธานกลุ่มสวนยางคำแดง
นะครับ ครับครับกลุ่มยางคำแดง
กลุ่มของพ่อนี่ใหญ่บ่สมาชิกเท่าไหร่
สมาชิก มีทั้งหมดนะครับก็196คนครับ
196คนนะครับ
196คนครับ
แต่ว่าเดือนที่แล้วนะครับได้มีลูกศิษย์ของพ่อหมอนี่ลงมาเฮ็ดแปลงให้พ่อแม่นบ่ครับ
ครับเพิ่นมาสาธิตเบิ่งว่า แนะนำเกี่ยวกับ ยางที่มันต้นหนามมันหนาตายเพิ่นเลยมาทดลองใส่ปุ๋ยให้ผม10ต้นนะครับ 10ต้นครับ
10 ต้น คือหน้าตายนี่มันบ่ออกเลยติพ่อหรือว่าไง
ครับนั่น มันจะบ่ออกเลยครับ
มันบ่ออกเลยนะครับ
ครับแต่ว่ามันเป็นต้นอุดมสมบูรณ์ที่สุดแต่ส่วนมากมีแต่ต้นใหญ่ๆที่มันดีหน้าตายมันบ่ออก
ต้น นะครับก็คือพ่อบอกว่ามันบ่ออกเลย
ครับ
แล้วคิดว่ามาเฮ็ดไว้เดือนหนึงเนี่ยพ่อคิดว่ามันจะออกบ่
ไม่ผมคิดว่าบ่ออกแล้วครับ
คิดว่าบ่ออกกันบ่
ว่าบ่ออกครับ
นะครับ1เดือนผ่านไปนะครับ ให้ลูกศิษย์ลงมาเดือนที่แล้ว มื้อนี้พ่อหมอลงมาตามเองนะเฮาจะมาเบิ่งกันว่ายางที่มาเฮ็ดไว้1เดือนเนี่ยมันสิออกบ่10ต้นแม่นบ่พ่อ
ครับ
ไปเบิ่งกัน พ่อบอกว่าที่มันตายอันนี้คือหน้าตายแม่นบ่ครับ
แม่นหน้าตาย
มันจะมาออกปีแม่นบ่
แม่นครับจะออกพี่ครับถ้ากรีดมองนี่ปุ๊บนี่ถ้ากรีดนี่ออกทันทีเลยครับ
ถ้ากินนี่ออกทันที
ครับ
แล้วมองใดมันสิบ่ออก
คุยแล้วครับนี่บอก
มองใต้มันสิบ่ออกกันบ่
บ่ออกครับ
พ่อลองบอกว่าบ่ออกนี่เอาทั้งใต้ผมเบิ่งว่าฟังนี่ได้บ่ นะครับนี่คือจุดนี้
ไม่คันมันออกจังซี่มันก็สิใช้ได้อยู่ตัวครับนี่
เพราะว่าตัวนี้มันบ่มีเพียนะครับ
ตัวนี้บ่มีเทีย
ครับบ่มีเพีย
ถ้ามีก็คือมีเทิง
ครับนี่เท่งไงผมเปิดเบิ่งนี่ก็ได้ครับนี่ถึงบ่ได้กรีดจักเทื่อนี่ครับอันนี้เคยกรีดมาแล้วครับนี่มันบ่ออกก็เลยเศร้า
อันนี้พอ
ครับ
กรีดบ่ออกเลย
บ่ออกเลยครับที่
ก็เลยเศร้าเลย
เข้าเลยครับ
นี่นะครับ
ครับ
คือลักษณะที่พ่อ เอาไปต้นที่สองต่อนะครับมาดู
นี่แหละครับต้นที่สอง
ที่พ่อบอกว่ามันไม่ออกมันไม่ออก
นะครับบ่ออก
มันสิไปออกอยู่ไสเขาสั้นเบื้องต้นเนี่ยพี่น้อง แต่ว่า เบื้องนี่
มันก็ต้นใหญ่นะครับนี่
มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับตะกรีดออกปุ๊บ มีดละถ้วย
ครับ
ได้ปะ
มันอาจจะได้นะครับ
ธรรมดาจะได้ <laughs>
ได้ครับ
ต้นที่สองพ่อได้กินบางไหน
เอามองนี้นะครับมันไม่เคยออก
เอามองนี่มันบ่เคยออกก็สั้นเลือกมองมันบ่เคยออกเลยเนาะ นะครับนี่คือเป็นแกนนะครับตรงนี้คือ ต้นยางตานึ่งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
นี่ครับแม่น
นะครับนี่คือแบบนี้เลยถ้าเห็นมันแยมมึงสิแต่ก่อนมีแยมมึงสิบ่
บ่มีครับ
ฮะ
บ่มีเลยครับ มันสิบ่มีเลย
บ่มีออกจังซี่ก็บ่มี
แม่น
มันสิแห้งขาวไปเลยติ
แห้งขาวไปตลอดหมดนี่ครับ
นี่คือต้นที่สองนะครับ แต่ว่าบัดนี้นะครับ ถ้าคุณพ่อเปิดจังซี่แล้ว จะเปิดต่อบ่ ถ้ามันเห็นนะ ถ้าเป็นน้ำยางออกจังซี่
ถ้ามันไหลก็ต้องกรีดแล้วครับ ใครก็สิให้มันแบบว่าเสียดุลการค้าไปซื่อๆ
ถ้ามันไหลก็ต้องกรีดแล้วครับ ใครก็สิให้มันแบบว่าเสียดุลการค้าไปซื่อๆ
เสียดุลการค้านะครับ
เพราะว่ามัน 10 ปีแล้วมันบ่เคยออกจักเทื่อ ก็ไว้จังซี่ก็เลยเซา
10 ปีแล้วมันบ่เคยออกจักเทื่อ ก็ไว้จังซี่ก็เลยเซา
นี่
อ่ะ เบิ่งต้นที่สามนะครับ นี่คือต้นที่สามนะครับ นี่ลักษณะของพ่อที่กรีดไว้เห็นบ่
ครับ มันไม่ออกแล้ว ตอนเพิ่นมาเฮ็ดมันบ่ออก ก็เซากรีด
นี่นะครับ คือการสร้างนะครับ สร้างเซลล์ให้กับต้นยางแม่นบ่พ่อ เริ่มเห็นละแม่นบ่
แม่นครับ
คือคิดจังได๋ คือพ่ออยากลองเบิ่งทางใต้นี่อีก
ลองก็ได้บ่แม่น
เอานะครับ คือคุณพ่อบอกว่าทางล่างจะไม่ออกเลยเนาะ เอา นี่นะครับ น้ำเลี้ยงมาแล้วพ่อ
แต่กี้มันบ่มีเลย มันบ่ออก
ฮะ
แต่กี้มันบ่มีจักเทื่อ
บ่มี
แม่น แต่นั้นปุ๊บมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่กี้บ่มีครับ
ว่าสิตัดแม่ บางหันแม่บ่ให้ตัดแม่
ว่าสิตัดแม่ บางหันแม่บ่ให้ตัดแม่
ตอนแรกบอกตัดโลด ต้นที่สี่
ต้นที่ไม้ไว้
ต้นใหญ่ๆนะครับ ครับ คุณพ่อ แม่นบ่
แม่นครับ
ยางจักปีแล้วก็อยู่นี่
ยาง 20 ปีครับ 20 ปีพอดี
20 ปีพอดี
ครับ นี่ต้นนี้นี่ครับ นี่บ่ได้กรีดเลยนี่ ถิ่มไป เอามองนี่แล้วครับ
เอา นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ดึงแล้วนะครับ คุณพ่อบอกว่า ถ้ามันบ่ออก ตัดถิ่มว่าซั่น ขายต้น
ตัดถิ่มว่าซั่น ขายต้น
แต่ถ้ามันออกแบบนี้แล้ว พ่อคิดจังใดบัด
นี่เอา มันคือออกว่ะ
มันคือออกว่ะ บ่เอา
ว่าต้นนี้มันหลายปีแล้วครับ ผมบ่ได้กรีดเลย ผมว่ามันบ่ออก เคยออกจักเทื่อ
ว่าต้นนี้มันหลายปีแล้วครับ ผมบ่ได้กรีดเลย เพราะว่ามันบ่ออก เคยออกจักเทื่อ
ปุ๊บ
เพราะมันบ่ออกจักเทื่อ
บ่ออกจักเทื่อ ก็ยังสิไปกรีดให้หยังก็เสียเวลานะครับ เสีย
เอาไปเสียแล้ว ผมจังซี่ก็มากรีดเท่านั้นแล้วครับนี่
เอา คือว่าสิตัดถิ่มว่างั้น
ห้วยครับ ว่าสิตัดขาย หย่อนขายแล้วครับ
ไหลนะครับ ต้นที่ห้านะครับ
ครับ ต้นนี้
โดยเฉพาะต้นใหญ่นี่
ครับ
มันสิมักเป็นแม่นบ่
แม่นครับ ต้นล้วนมาก็เป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้มันแม่นหมดเลยครับทางมันก็ต้นนี้
อันนี้คือพักไว้เลยหอยโป๊เลย
หอยเลยครับนี่เพราะว่าตะกี้มันก็กรีดออกบาดปุ๊บปุ๊บ เนี่ยผมสอยมองนี่ปุ๊บมันออกมาบาดบ่ออกปุ๊บผมก็สอยทาง
สอยเทิงเลยบัดนี้
ให้มันลงมานำกัน บาดมันก็บ่มีบาดก็บ่ได้ก็เศร้าก็เลยแขวนปูไว้
เดี๋ยวคุณพ่อเนี่ยเคยป้ายยา
บ่ครับ ของตัวเองของเจ้าของเองไม่เคยใช้ยา ไม่เคย
นอกจากว่าถ้าคนที่เขามารับจ้างกรีดก็อย่างว่าราคายางมันไม่นั่นปุ๊บเราจะให้น้ำยางไม่ออก ทีนี้มันจะอยู่ได้ไหมล่ะคนรับจ้างกรีดแต่ของเรานี่เราเป็นเจ้าของเอง
แต่ละต้นนะครับโทรมนะครับ ดู มันจะเป็นลักษณะเป็นสี
ครับเป็นจังซี่เลยครับนี่มันจะกิน
มีโอกาสจะกลับคืนแม่นบ่
ผมคิดว่าอยู่
มันจะรื้อฟื้นให้บ่
ครับ
มีเงินใช้หนี้ ธ.ก.ส. ติบ่เนี่ย
อาจจะมี มันสิเป็นหนี้ต่อก็บ่รู้จักคือกัน
นะครับ นี่นะครับ เราของสวนไอ้สมาชิกของพ่อนี่เป็นหลายบ่
โอ้ยมันก็คงเป็นแทบทุกสวนครับของผมอยู่นี่ยางพันต้นนี่สิเป็นต้นใหญ่ๆนี่น่าได้ประมาณเกือบ200ต้นครับ
สิเป็นต้นใหญ่ๆนี่น่าได้ประมาณเกือบ200ต้น เกือบ200
แล้วพ่อกรีดจังมีเต็มโป๊ะจังไปขาย
มันบ่เต็มจักเทื่อหรอกครับ
บ่มีต้นใดเต็มเลย
บ่
มีต้นใดเต็มเลยครับ
แค่ถ้าหน้าหนาวคือสิใส่ได้อยู่ครับหนาวแต่ว่าถ้าหน้านี่ปุ๊บนี่มันก็สิอยู่ประมาณครึ่งโป๊ะนี่
ครับ เพราะในช่วงเดือนนี้นะครับที่มันเลี้ยงนะครับ เลี้ยงลูกแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
มันกำลังออกหมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ต้นนี้ต้นที่ 6 เอ้า ว่ามองไหน
นี่แหละครับต้นนี้มันก็บ่ออกบ่ได้กรีดเลยครับปล่อยไปถิ่มไว้ซื่อ
จักปากเลย
โอ้มันคือออกแล้วบาดนี้
เอ้ามันก็ออกมาซั่นไปจักแล้วคือสิออกซั่น คือบอกว่าบ่เชื่อซั่นฮะ
ครับ แม่นบ่
นี่ต้นที่ 8พ่อบอกว่า แขวนไว้ซื่อๆแขวนไว้ซื่อๆเห็นบ่พ่อ
แม่นครับ
หาหม่องกรีดบ่ได้ติ
หาหม่องกรีดบ่มีน้ำยางก็ไม่รู้จะไปกรีดทำไมหรอก
หาหม่องกรีดบ่มีน้ำยางก็ไม่รู้จะไปกรีดทำไมหรอก
มันก็เสียเวลาเวลาเรากรีดใช่ไหมล่ะมันกรีดแล้วมันเสียเวลาเราไปกรีดต้นที่มันออกดีกว่า
เมื่อกี้นี่นะครับมันจะถึงแล้วนะครับ แต่มันน้ำเลี้ยงออกมานะครับ
ก็เหลืองๆนี่มันเป็นนั่นแหละครับเป็น
นะครับ อันนี้คือต้นที่ 9 นี่ดินะครับ ออกมาข้นเลยนะครับ นี่คือเปอร์เซ็นต์ยางนะครับ
ต้นนี้ก็คือพ่อบอกว่ากรีดไปก็ต้องทำกรีดทำเว้นมันก็เสียเวลาเสียโอกาส แม่นครับ
เฮ้ยโอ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 ้ย ย่านได้บัก
ย่านได้บัก
ที่
เป็นย่านได้บักทีมดิบ่
เป็นย่านได้บักทีมดิบ่
แน่น
แม่นอยู่ นี่นะครับ อ่ะสรุปกันนะครับวันนี้เนาะคุณพ่อ
ครับ
อ่ะยืนนี่เลยนะครับโอ้โหนี่นั่นอะไรกินแล้วนี่นะครับก็คือมื้อนี้นะครับ ได้มายืนอยู่สวนของคุณพ่อยังเกาะ
คุณพ่อเพชรศักดิ์
คุณพ่อเพชรศักดิ์
ครับ
ตำแหน่งยังเกาะพ่อ
ประธานกลุ่มแปลงยางพาราแปลงใหญ่บ้านคำแดง
แปลงใหญ่บ้านคำแดงนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านพร้อม
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7นะครับ
ครับ
มื้อนี้ที่พ่อหมอลงมาพื้นที่นี่ ได้จ้างเว้าบ่
ห่วยก็บ่แล้วครับ
ได้จ้างเฮ็ดบ่
ก็บ่ได้จ้างครับ
เสียเงินบ่นี่
บ่ได้เสียครับ
บ่ได้เสียนะครับ สิ่งที่พ่อหมอมาเฮ็ดนี่ คุณพ่อคิดว่าจังไดคิดว่ามาเฮ็ดเล่นบ่ฮะมันสิได้ผลบ่คิดว่าจังซี่บ่
ผมคิดว่าที่ให้ลูกศิษย์มานั่นปุ่มปัญหาของเกษตรกรที่อยู่ในบ้านนี่ชาวสวนยางคำแดงไม้ชุมพรอยู่นำกัน
ครับ
โดยเฉพาะปัญหายางต้นยางนาตายนะครับที่มาหาผมผมก็เลยว่าเอาก็อยากทดลองมือกันแหละว่าเจ้าของก็เป็นอาชีพสวนยางอยู่แล้วแล้วก็เป็นผู้นำชุมชน เพื่ออยากจะถ่ายทอดให้เกษตรกรชาวสวนยางที่เป็นกลุ่มให้ฮู้ว่าต้นที่มันนาตายที่มันบ่ได้ประโยชน์นี่มันเอาไว้ซื่อๆ
ครับ
เป็นอย่างไรเฮาถ้ามีหน่วยงานราชการหรือว่ามีหน่วยงานที่มาพิสูจน์ให้มันเห็นนี่ก็คงจะเป็นวิทยาทานที่ดีที่จะนำไปนะครับ
พิสูจน์แล้ว จักเดือนนี่
เดือนหนึ่งครับบ่ทันถึงเดือนหรอกอีก2 มื้อก็เดือนหนึ่งที่เพิ่นมาเฮ็ดครับ
ตอนแรกความคิดของพ่อบอกว่าเป็นยังไงได้บ่
ว่าบ่ได้แหละครับ
ว่าบ่ได้
เพราะว่าผมกรีดยางมานี่ก็20 ปีแล้ว มันก็เห็นปัญหาจังซี่นะครับ
เพราะว่าชาวเกษตรกรสวนยางคิดว่ายางไม่มีทางแก้ปัญหาได้เป็นบ่พ่อ
แม่น
แต่ว่านะครับนี่นะครับเป็นวิธีง่าย ๆนะครับ ที่จะแก้ปัญหาของยางนาตายให้กลับคืนมาไหลแล้วก็ให้อยู่ได้ดน
แม่นครับ
นะครับบ่แม่นว่ามือสองมือไม่เห็นคือหายนะครับ จะกรีดไปได้เรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็ขอฝากช่องนะครับ ก็คือผู้ใดติดตามอยู่นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับ ของพ่อหมอเกษตร พร้อมจะลงทุกพื้นที่แก้ปัญหาให้กับทุกคนของเกษตรกรที่มีปัญหายางหน้าตายเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับผม ผม บ๊ายบาย ไปแล้ว